คลิปนี้มีวิธีการใช้และการต่อค่อนข้างละเอียดของ v8 plus อย่าลืมติดตามรับชมกันให้จบคลิปด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่รับชมอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นช่อง Have to Say Boy Channel นะครับ ก็จะมีสาระมาบอกกับผมบอยอีกเช่นเคยเหมือนเดิม เจอกันอีกแล้วนะครับ เป็นคลิปที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับ v8 plus นะครับ ที่ผมได้ซื้อทำการซื้อมาเนี่ย ในประมาณ หนึ่งสอง ปีประมาณนั้นนะครับ ที่ผมทำไปเนี่ย บางทีมันต่อถูกบ้าง ต่อไม่ถูกบ้าง ในวันนี้ผมรู้แล้วว่าผมต่อถูกหรือผิดนะครับ เดี๋ยวเสียงไมค์มันอาจจะแบบปุบๆนะครับ ปุบๆๆอยู่ไหม เช็คเช็คทดสอบอ่ะประมาณเอาแบบนี้ดีกว่าเนาะจะได้ฟังรู้เรื่องนะครับ ก็ผมทำการต่อนะครับ แบบที่ผมเอ่อไม่เข้าใจมาก่อนเลยนะครับ ก็คือแบบในการต่อในครั้งเนี้ย ผมก็จะเอาอิงมาจากผมเองนะครับ เพราะว่าผมต่อโดยส่วนตัวเนี่ยต่อเพิ่งต่อเมื่อกี้เลยนะครับ ก็จะเอามาแก้ไขให้เพื่อนๆที่บอกว่าพี่ครับ ผมต่อแล้วมันไม่ดัง ต่อแล้วมันไม่มีเสียงออก ต่อแล้วมันหอนนะครับ อาการหอนก็คือเราไปต่อกันแบบผิดๆ ก็คือผมไปแนะนำแบบผิดๆอ่ะ ก็เลยมันก็เลยแบบไม่ดังนะครับอ่ะเดี๋ยวในวันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำการทำให้ดูว่ามันแบบไหนที่มันดังดีกับดังไม่ดีเป็นยังไง นี่คือการต่อ v8 plus ที่เสียงของ v8 plus เนี่ยทำให้การเซาเสียงของเราดีขึ้นนะครับ ถ้าเราไม่ใช้ v8 plus มันก็จะออกที่ที่โทรศัพท์นะครับ เดี๋ยวจะลองถอดให้ดูว่าถ้าเราไม่ใช้ v8 plus เนี่ยมันจะเป็นแบบไหนนะครับ ผมได้ทำการถอด v8 plus นะครับ ออกจากระบบในมือถือนะครับ ก็คือเป็นมือถือเพียวๆเลยเสียงจากมือถือ เสียงจากมือถือนะครับ ไม่ต่อผ่านแบบ v8 plus อะที่คุณได้ยินก็คือแบบนี้เลยนะครับ จะได้ยินเสียงรอบนอกนะครับเดี๋ยวเรามาต่อ v8 plus เข้าไปที่เดิมว่ามันจะเป็นเสียงแบบไหนนะครับ เสียงเข้าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เช็คเช็ค เช็คเช็คเช็คอ่ะ เดี๋ยวผมขอทำการฟังในมือถือก่อน มาเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับ นี่คือ เสียงที่ผมต่อจาก v8 plus นะครับ ก็ สอง ปี สาม ปี ใกล้จะ สาม ปีแล้วนะครับ ที่ผมได้ซื้อมาเสียงก็ยังดีอยู่นะ ก็ตัดเสียงรบกวนได้พอสมควรเลยนะครับ ไม่มากก็ ไม่น้อยนะครับ ก็ตัดได้แล้วกันนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะให้ดูการต่อนะครับ ไล่มาทีละส่วนนะครับ ที่ผมใช้ก็มี ไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ ไมค์ dynamic นะครับ ต่อเข้า v8 plus แล้วก็หูฟัง นะครับ ธรรมดามาก แล้วก็สายที่เขาแถมมาให้กับ v8 plus นั่นเองนะครับ เดี๋ยว โลเช็คอ่ะ นี่คือการต่อของผมนะครับสำหรับ v8 plus ให้ดูหน้าตาเต็มๆนะครับ นี่นะครับ อ่ะ เราจะเห็นนะครับว่ามีไมค์ dynamic ต่ออยู่ที่ตัวนี้นะครับ เราก็จะมาดูกันนะครับ อันนี้ตอนนี้ผมคว่ำหน้าลงนะ คว่ำหน้า v8 plus ลงนะครับ ให้โอ้ย อันนี้ให้เพื่อนๆขออภัย ให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ ว่าผมต่อแบบไหน อันนี้คือการคว่ำหน้าลง เดี๋ยวเราจะไล่ไปตั้งแต่ไมค์เลย ตัวไมค์ก็คือไมค์ dynamic นะครับ ต่อเป็น mono หัว mono ตัวใหญ่นะ แล้วก็ไมค์คอนเดนเซอร์ แล้วก็อันนี้ต่อไปลำโพงนอกนะ ที่ผมเข้าใจผิดอ่ะ ผมเคยต่อแบบ เอาหูฟังไปในนี้ มันมันผิดนะครับ ต้องเอามาต่อตรงนี้นะครับ ถึงจะถูก อันนี้คือแจ็คหูฟังที่เราใช้อยู่ ตอนนี้ถ้าเสียงมันจี่ยังไงก็คือที่ผมจับ ตัว v8 อยู่นะครับ มันอาจจะจี่หน่อย แล้วก็ตัวที่ผมต่อนี้ก็คือ เป็นเป็นลายหนึ่งกับลายสอง ก็คือเอาไปต่อที่โทรศัพท์เครื่องนี้ นะครับ ต่อธรรมดาเลย เสียบเข้าไปโดยตรงนี่แหละ ก็มีสามตัวนี้ ทวนใหม่ก็แล้วกันนะครับ ให้เห็นแบบนี้อ่ะ เห็นแบบ ข้างหน้าหน่อย เฉียงเฉียงนะครับ ที่เราต่อกันก็คือเป็นโทรศัพท์ แล้วก็หูฟัง หูฟังก็จะต่อ ช่องแรกเลย นะครับ เห็นปะ ช่องแรก ที่ไล่ไปจากไปถึงได dynamic เนี่ย นะครับ ต่อจากช่องแรก นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอ่านหนังสือ อ่านภาษาอังกฤษเป็นก็ดูนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ใครที่รู้แล้วก็กดผ่านได้เลยนะครับ คนที่ไม่รู้ก็ดู แล้วก็ฟังตรงนี้ไว้แล้วกันนะครับ เอาเป็นว่า v8 plus นะครับ สอง สองปีใกล้จะสามปีแล้ว ผมว่ายังใช้งานได้อยู่ ก็เอามาบอกเพื่อนๆแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสงสัยตรงไหนนะครับ ก็สอบถามมาใต้ล่างคอมเมนต์ได้นะครับ มีปัญหาอะไรสงสัยก็แนะนำมาได้นะครับ หรือว่าต่อแบบไหนไม่ถูก หรือว่ามันไม่ดังจริงๆพี่ต้องทำไง ก็ถ้าไม่ดังจริงๆก็ต้องดูที่ไมค์ครับ ดูที่ไมค์ ดูที่การต่อแล้วก็แจ็คไมค์ว่ามันเสียหรือเปล่านะครับ ไมค์เก่าเก่าไหม ถ้าใหม่เนี่ย ถ้ามันไม่ติดอยู่เนี่ย แสดงว่าเราต่อไม่ถูกจริงๆนั่นแหละนะครับ ก็ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ช่อง Have to Say Boy Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของผมไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมบอยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วจริงๆนะครับ บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ